สวัสดีค่ะ พี่สมคิดบางใหญ่นะคะ วันนี้นะคะพี่จะพามาเที่ยวที่เอื้ออาทรบางใหญ่นะคะ เราจะมารู้จักร้านลูกค้าชื่อน้องพิมพ์นะคะเขาอยู่ซอยยี่สิบสี่นะคะเขาจะขายลูกชิ้นน่ะเป็นรถพ่วงข้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ นะคะ น้องเขาจะเป็นรถชิ้นนะคะเขาจะเอาลูกชิ้นมาเสียบนะคะ เสียบแล้วมาเรียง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 กันเลยนะคะ เห็นไหมคะ จะมีสินค้าให้เลือกมากมายทั้งลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อนะคะ ลูกชิ้นปลานะคะค่ะ อ่าแล้วก็จัมโบ้นะคะ มีหลายอย่างให้เลือกนะคะอ่าขอโทษนะคะ คุณพิมพ์ไม่ทราบว่าน้องพิมพ์อ่าขายของกี่โมงคะ
สิบโมงสิบเอ็ดโมงค่ะ ออกขายสิบโมงสิบเอ็ดโมง
ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าน้องพิมพ์ไป ขายแถวไหนบ้างคะ
ขายแถวเอ่ออำเภอบางใหญ่แถวโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติแถวหน้าเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ขี่รถพ่วงไปเรื่อยๆ
อ๋อ
มีลูกค้าเรียกก็จอดขาย
อืม อ่าเห็นไหมคะว่าการค้าขายนะคะ แค่เรามีรถเครื่องคันหนึ่งซาเล้งคันหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถไม่จำเป็นต้องมีที่ขายของใช่ไหมคะเราสามารถที่จะวิ่งขายตามที่ต่างๆได้ตามโรงงานตามจุดขายต่างๆได้นะคะจริงๆแล้วการค้าขายเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเรามีรถสักคันหนึ่งเราสามารถวิ่งขายตามสิ่งต่างๆได้เห็นไหมคะว่า นะคะขายของไม่ยากเลยขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ